ข่าวต่างประเทศมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เราจะได้เห็นนะฮะ เราจะได้เห็นฟากของฝั่งเอเชียเนี่ยไป collab นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งของอเมริกายุโรปบ่อยขึ้นในยุคปัจจุบันนี้นะครับ และแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ The Weeknd นะครับ ล่าสุดดึงจองโจยอนนะครับมาร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่นั่นนะครับ เนี่ยแหละครับ สร้างความฮือฮาให้กับทั้งแฟนๆ K-POP แล้วก็แฟนๆ เพลงของ The Weeknd ไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะ The Weeknd ศิลปินขายดีจากแคนาดาเจ้าของ 3 รางวัลแกรมมี่ได้โพสต์ภาพทีเซอร์จากมิวสิกวิดีโอเพลง Out of Time ซึ่งเป็นภาพของเขากับจองโฮยอนนะครับ ดารานางแบบเกาหลีใต้ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์ Squid Game นะครับ พร้อมกับแจ้งกำหนดปล่อยในวันที่ 5 เมษายนนี้แหละครับ สำหรับเพลง Out of Time นะครับ ถือเป็นซิงเกิลที่ 3 จากอัลบั้ม Dawn FM นะครับ ผลงานเพลงชุดที่ 5 ของ The Weeknd ที่ปล่อยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะที่การร่วมงานกันกับ The Weeknd ถือเป็นอีกโปรเจกต์ระดับฮอลลีวูดของจองโฮยอนนะครับ ถัดจากสัปดาห์ก่อนเธอเพิ่งจะมีข่าว ได้ประชันบทบาทกับนางเอกออสการ์นะครับ อย่างเคท บลอนเชตนะครับ รวมไปถึงนักแสดงฮอลลีวูดแถวหน้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซาชาบารอนโคเฮนนะครับ แล้วก็โคดี้สมิธแม็กฟีรวมทั้งก่อนหน้านั้นนะครับเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล SAG Awards สาขานักแสดงนำหญิงจากบทบาทในซีรีส์ Squid Game นะครับ เล่นลุ้นตายที่ถือว่าเป็นผลงานแสดงเรื่องแรก นี่ยังไม่รวมที่เดินสายร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นชื่อดังนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่น่าแปลกใจฮะเจ้าตัว จะผอมลงนะฮะดูช่วงนี้นี่โอ้โหเดินทางบินไปบินมาตลอดนะครับในฮอลลีวูดตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจากเดิมที่ผอมบางอยู่แล้วนั่นเองครับ โอ้โห ยอมจริงๆนะ
ฮอตจริงๆนะตอนนี้กระแสเกาหลีแรงมากทั่วโลก
เนาะ คือทั้งเพลงอุตสาหกรรมบันเทิงภาพยนตร์ซีรีส์คือมาหมดเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเขาแบบพิถีพิถันจริงๆนะทั้งเรื่องแบบซีรีส์การเขียนบทหรือว่าการแสดงรวมถึงวงการเพลงด้วยตั้งใจอย่างเต็มที่
ครับ สุดยอดจริงๆนะ
ไทยเราต้องอย่างนี้บ้างนะคะสู้ๆนะคนไทยเรานะ
สู้ๆครับ